สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับ Gift Diary ตอน Beauty Recommend กันอีกแล้วนะคะค่ะ
Beauty Recommend ค่ะ
วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์เด็ดๆของกิฟฟารีนมาแนะนำกันอีกเช่นเคยค่ะ
ใช่ค่ะ และของที่เรานำมาวันนี้นะไม่ธรรมดาเลยค่ะพี่เป้ เป็นของที่เหมาะกับซัมเมอร์นี้มากๆเลย
อ๋อ ช่วงซัมเมอร์เลยนี่สังเกตบรรยากาศ
ค่ะ
<laughs> ซัมเมอร์มาก
นะคะจะมีแบบว่า prop ที่เป็นซัมเมอร์
วันนี้เราก็เลยมี item ในการบำรุงผิวนะคะหลังจากโดนแสงแดด
อืม
หลังจากเจอความร้อนมานะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือ
ทันดานนี่เลย
อ่า กิฟฟารีนสเตซีมาสชีทนี่เองนะคะเป็นตัวช่วยเด็ดนะคะ
ค่ะ
ที่จะช่วยบำรุงผิว แล้วก็ฟื้นฟูผิวที่ไปโดนความร้อนและก็แสงแดดมานะคะอ๋อ
อืม ค่ะแสงแดดด้วย ตัวนี้ค่ะเป็นตัวสเตซีค่ะ ตัวสเตซีนะคะเป็นสารสำคัญค่ะที่มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยพี่เป้เรา
โอ้โห
import มาเลยค่ะซึ่งเราเรียกเขาง่ายๆว่าวิตามินซีที่เสถียรแล้วค่ะจะช่วยให้ผิวเราขาวกระจ่างใสได้
import มาเลยนะคะค่ะ ยังไม่พอก็คือเราจะได้ตัวเบต้ากลูแคนค่ะ อันนี้นำเข้าจากยุโรปเลยนะคะมีคุณสมบัติช่วยปลอบประโลมผิวเรานะคะ
ค่ะ อืม
เหมาะมากๆในช่วงหน้าร้อนอ่าใครที่เจอแสงแดด ผิวเราก็จะมีการระคายเคือง
เยอะๆอืม
ผิวเราก็จะมีการเดือดปุดๆอยู่ข้างใน มันจะมีการอักเสบเกิดขึ้นเจ้าเบต้ากลูแคนเนี่ยแหละค่ะ จะช่วยปลอบประโลมผิวเรา
อืมไปลดการอักเสบแล้วบางบางทีแอมรู้สึกว่าโดนแดดเยอะๆพี่เป้มันจะมีผดขึ้นตัวนี้ก็ช่วยได้ปะคะ
นะคะ ใช่ อืม ช่วยได้ค่ะ ก็คือเขาจะช่วยลดการระคายเคืองแล้วก็บางคนอ่ะโดนแดดปุ๊บกระตุ้นเลยค่ะ
อืม โอ้ดีเลย
ฝ้ามากระมาจุดด่างดำมา
โอ้
ตัวนี้ก็คือเป็นตัวช่วยลดการอักเสบ ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำตัวตัวนี้เราก็มีสารบำรุงเข้าไปด้วยนะคะ
แล้วตัวนี้ค่ะ โอ
เป็นตัว้ที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ เราเรียกเขาว่าไฮยาลูรอน
อืมไฮยาลูรอนนี่ดังมากๆเลยนะพี่เป้
เป็นตัวเติมความชุ่มชื้นไง เพราะฉะนั้นเรามาสก์แล้วเราก็ผลักวิตามินซี
ค่ะ
ได้ตัวลดการระคายเคือง แล้วเราก็ได้ความชุ่มชื้นเข้าไปด้วย
อืม ผิวเราก็จะใสกระจ่างใสแล้วก็แบบมีน้ำมีนวลด้วยเนาะ
ใช่
ค่ะแผ่นมาร์กนะคะเป็นแผ่นมาร์กที่มาจากธรรมชาติค่ะเขามาจากเส้นใยธรรมชาติเลยตัวนี้
ค่ะ เขาเรียกว่าเป็น cotton ใช่ไหมคะ
ใช่ cotton เลยค่ะพี่เป้และที่สำคัญนะคะแผ่นมาร์กตัวนี้
อ่า ค่ะ
นี่เห็นไหมคะมาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะเป็น cotton ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นเลยคุณสมบัติของแผ่นมาร์กที่มาจากเส้นใยธรรมชาตินี่นะพี่เป้อะไรที่มาจากธรรมชาติมันก็จะดีต่อผิวเรานะ
ค่ะ อืมไม่ค่อยระคายเคือง
นะคะมัน ไม่ระคายเคืองอ่อนโยนกับผิวเพราะฉะนั้นใครที่กลัวว่าใช้มีบางคนแบบใช้แผ่นมาร์กแล้วรู้สึกว่ามันบาดผิวเจ็บผิวอะไรเงี้ยตัวนี้ไม่ต้องกังวลเลย
ค่ะ ใช่แล้วพอสัมผัสเนื้อของเขาอะค่ะ
ค่ะ
เนื้อของของซีรั่มหรือของสารบำรุงเนี่ย มันจะเป็นแบบน้ำ เป็นชนิดน้ำ
เป็น essence น้ำอ่า
เป็น essence ใช่นะคะ มันเป็นซีรั่มแบบน้ำ มันสบายผิวมากเลยอะตั้งแต่สัมผัสกับผิวเรานะคะแล้วก็
อ่า อืม
เขาผลักวิตามินซีและสารบำรุงเข้าสู่ผิวได้ดีจริงๆ ใช้แผ่นมาสก์เป็นแบบ cotton ซึ่งเขาจะมีคุณสมบัติเด็ดก็คือเขาจะดูดซับตัวเนื้อซีรั่มที่เป็นแบบน้ำเนี่ยเข้าไปสู่ตัว
คอตตอน ตัวแผ่นมาร์กเอง
แผ่นมาสก์ใช่นะคะ
ค่ะ
สังเกตดูว่าแกะมาปุ๊บเนี่ยมันไม่มีน้ำหลงเหลืออยู่ในซองเลยค่ะ
ค่ะ
อ่าเพราะเพราะว่า
มันก็จะชุ่มอยู่ตรงแผ่นมาร์ก
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาชุ่มเขาเขาดูดซีรั่มไว้จนชุ่มเลยนะคะ ก็จะทำให้เราผลักวิตามินซีเข้าสู่หน้าเราได้ดีขึ้น
อ่า
อ่าใช้ตอนกลางคืนนะคะ ล้างหน้าเสร็จก็มาสก์ได้เลย กี่นาทีนะ
สิบห้านาทีเท่านั้นค่ะอย่าลืมนะจับเวลาด้วยนะ
อืมมา
บางคนมาร์กเกินนะ
มาสก์
ค่ะ
เอ่อก็จะมีคนที่บอกว่าบางคนเนี่ยมาสก์นานๆแบบ
อืม
ว่าเอ่อมาสก์แล้วนอนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าวิตามินซีอาจจะแบบว่าเข้าสู่ผิว แล้วก็อาจบางคนอาจจะเกิดการแห้งๆที่ตรงจมูกนิดนึง เราก็เลยแนะนำว่า
อืม
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีพอฟิน
อ่ะ ฟิน สวยแน่นอนค่ะ
นะคะ หลังหลังจากเอามาสก์ออกก็ไม่ต้องล้างหน้าแล้วนะคะ ก็ลงบำรุงผิวอาจจะเป็นครีมที่เป็นกระปุก อันนี้ก็จะเป็นแอสตาครีมค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเรซนอลเจลนะคะ หรือใครบอกว่าหนุ่มๆหลายๆคนบอกไม่ชอบครีมที่เป็นกระปุก มันแบบว่าเอ่อเหนอะหนะผิวหนุ่มๆไม่ชอบความเหนอะหนะเพราะว่าผิวหน้าของเขามีน้ำมันอยู่เยอะอยู่แล้ว
อืมไม่ค่อยชินอืม อืม
ก็แนะนำเป็นตัวนี้ได้ค่ะ เป็น Repairing Snail Serum ตัวนี้ได้ ช่วงซัมเมอร์ปัญหาผิวมันจะมีมากกว่าแค่การบำรุงนะคะ ก็คือจะมีฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ
อืม
หรือบางคนเป็นสิว
ค่ะ
อ่า
วัยรุ่นอย่างเงี้ยพี่เป้เวลาแบบมี activity ข้างนอกเยอะๆเหงื่อไหลใครย้อยหรือบางทีมันก็จะทำแบบหน้ามันๆมันก็จะเกิดการอุดตันเป็นสิวได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราก็เลยจัดชุดแนะนำให้
ใช่
อ่า
เซตนี้เลยค่ะ จะเป็น Idol Stay C นะคะ ห้าสิบ เหมือนกันเลย ซึ่งตัว อ่า Stay C นะคะ ก็จะเป็น Stay C เดียวกับที่ใช้ในมาร์คตัวนี้นะคะ
อ่า
อ่าและ
เป็นเป็นชุดดูแลสิวใช่ไหม
เป็นชุดดูแลสิวค่ะ
ค่ะ โอเค
ค่ะแล้วก็มาดูในที่ item แรกเลยนะ ปกติแอมล้างหน้าเสร็จใช่ไหมพี่เป้อย่างช่วงนี้แอมก็มีสิว
ค่ะ
เพราะว่าอาจจะด้วยฮอร์โมนเราอาจจะยังแบบว่า
ค่ะ อ๋อเป็น เป็นเป็นสาววัยรุ่นอย่างงี้
ใช่ ยังแบบว่าแรกรุ่นอยู่นะคะแล้วก็จะแบบมีสิวบ้างอะไรเงี้ย
<laughs>
ตรงจมูก จมูกอะไรเงี้ยค่ะ ที่แบบมันมันมัน
ไม่ใช่ฮอร์โมนหมดนะ
ไม่ ยังไม่หมด เนี่ยยังพิสูจน์ได้ว่ายังมีฮอร์โมนอยู่
<laughs> เออโอเคค่ะ
นะคะโอเค ก็จะเริ่ม อ่า ล้างหน้าก่อน
ค่ะ
ค่ะ แอมก็ปกติใช้ตัว Repairy Snail ใช่ไหมคะ เป็นโฟมล้างหน้าปุ๊บ
อืม
ล้างเสร็จปุ๊บค่ะ ก็มาเช็ดหน้าตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวโทนเนอร์ตัวนี้นะคะ
ค่ะ คุณสมบัติของโทนเนอร์ก็คือเขาจะช่วยควบคุมความมันด้วย
ใช่ แล้วก็บางทีสิ่งสกปรกที่เราล้างหน้าเสร็จแล้ว
ค่ะ
บาง บาง บางทีมันก็ตกค้างอยู่เราก็ใช้ตัวโทนเนอร์เนี่ยแหละค่ะ
อืม
เช็ด ก็คือมั่นใจชัวร์ๆว่ามันสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่า
ตัวนี้เลยค่ะ พอเสร็จขั้นตอนการเช็ดด้วยโทนเนอร์แล้วนะ
ค่ะ
แอมก็จะใช้ตัวนี้เลยค่ะ เป็นมาสก์นะคะ สเตซี มาสก์หน้าไปก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะช่วยให้ผิวแอมกระจ่างใส แล้วก็ช่วยลดสิวที่อักเสบเนี่ยให้ค่อยๆยุบลงได้ตรงบริเวณสิวนะคะ
ค่ะ
สิวที่ตอนนี้สมมติมันสิวอักเสบอยู่อะค่ะ แอมก็ต้องใช้ตัวเจลก่อน Idol Stay C ก็จะมีเจลที่แต้มสิว ก็คือช่วงนี้เลยเป็นวันแรกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็แต้มไปเลยตอนที่แบบสิวกำลังเปล่งปลั่งบานสะพรั่งอยู่นะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็แต้มไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะพี่เป้
ค่ะ
บีบเท่าที่บริเวณที่เรามีสิว แล้วก็ทานะคะ บางๆ
แต้มไปที่หัวสิวเลย
ใช่ พอทาเสร็จแล้วสิวก็ค่อยๆยุบแต่ที่เหลือก็คือร่องรอยของรอยดำ
ก็จะค่อยๆยุบ อืม
ก็ใช้ตัวนี้ Whitening Cream นะคะ ใช้ Whitening Cream แต้มแล้วก็ทาเป็นประจำเช้าเย็น
ค่ะ ลดเลือนรอยดำจากสิว
ใช่
ค่ะ
ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ หลังจากดูแลผิวที่เป็นสิวเสร็จแล้ว แอมก็บำรุงตามปกติค่ะ ก็ใช้ตัว
อืม
Repairy Treatment นะคะ เป็นบำรุงที่แอมใช้มาตลอดเลย แล้วก็อันที่สองก็คือกันแดดนั่นเอง
ใช่นะคะ จบกิฟชุดดูแลสิวนะคะ ต่อมาดูแลฝ้ากันบ้างดีกว่าค่ะนะคะ อายุก็จะขึ้นมาหน่อย <laughs> ขึ้นมานิดนึงนะคะ
กระเดิบขึ้นมาหน่อย <laughs> ค่ะ
เอ่อ หลายๆคนที่เป็นฝ้านะคะ ก็จะมีความกังวลใจมากๆเลยนะคะ
อืม
ว่าทำยังไงดีให้ฝ้ามันลดเลือนไปนะคะจะเอารองพื้นมาปิดอยู่ทุกวันทุกวันไปมันก็อยากจะ
อืม ไม่ได้นะ
เออ บางครั้งก็อยากจะเผยผิวใสบ้าง
ใช่ยิ่งหน้าร้อนนะคะพี่เป้ค่ะ
ค่ะ
ถ้ายิ่งโบกรองพื้นโอ้โหเยิ้มเป็นสังขยาเลยค่ะ
ค่ะ หลังจากเราทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ทาครีมทาฝ้าไปก่อนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาสก์ด้วยมาสก์สเตซีนะคะ
อืม
เคล็ดลับอยู่ตรงที่การทาครีมทาฝ้าไปก่อนมาสก์นะคะ
ค่ะ
อ่า ก็จะมีตัวทาฝ้า Perfect Whitening Cream ตัวนี้ขายดีมากๆเลยของกิฟฟารีนนะคะ แล้วก็ตัวใหม่ก็จะเป็น Melawhite Intensive Care นะคะ หลอดสีชมพูหลอดนี้ เลือกทาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ ทาตรงบริเวณที่เป็นฝ้าไปเลยนะคะวนเฉพาะตรงผิวที่เป็นฝ้านะคะก็
อ่าอย่าเผลอไปทาตรงอื่นเนาะ
อ่ะถ้าทาตรงอื่นเนี่ย มันบางครั้งถ้าครีมทาฝ้าไปโดนผิวธรรมดา เขาก็จะทำให้ผิวที่ไม่ได้เป็นฝ้ามันกระจ่างใสขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
ก็จะกลายเป็นว่าฝ้ามันก็จะยิ่งชัดขึ้น ชัดขึ้นอ่า
อื ม
เพราะฉะนั้นเราทาแค่เฉพาะบริเวณที่เป็นฝ้านะคะ
บริเป็น
ทีนี้เอ่อพอเราทาครีมทาฝ้าลงไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้มาสก์ตัวนี้เลยค่ะ มาสก์สเตซี อ่า นะคะมาร์กไปเลย มาสก์ตัวนี้ก็จะช่วยผลักทั้งวิตามินซีและครีมทาฝ้าเข้าสู่ผิวไปดูแลผิวที่เป็นฝ้าได้ดีขึ้น
ค่ะ
อ่า นะคะ หลังจากมาสก์เสร็จเรียบร้อย เราก็มาลงบำรุงค่ะ นี่ บำรุงผิวสำหรับคนที่เป็นฝ้าก็บำรุงด้วยอะไรก็ได้ที่เป็น whitening นะคะ ที่มีคุณสมบัติทำให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะ วันนี้เป้แนะนำตัวนี้ค่ะ Repairy Snail Serum ค่ะ ตัวนี้ซึมไวมากนะคะ คุณผู้ชายก็ชอบ เด็กๆวัยรุ่นก็ชอบนะคะ หรือว่าบางคนถ้าบำรุงด้วย Snail Serum ตัวนี้แล้ว ยังรู้สึกว่าชุ่มชื้นยังไม่พอนะคะ อาจจะลงเป็นตัวนี้ค่ะ Retinol Gel เนี่ยก็จะมีสารสำคัญก็คือ Retinol ที่ช่วยลดฝ้ากระและจุดด่างดำได้เช่นเช่นกันนะคะเพราะว่าเขาไปช่วยดูแลปัญหาผิวที่เกิดจากพันธุกรรมเลย
อืม โอ้ได้อีกหนึ่งเด้งค่ะ
อ่า ใช่พอลงบำรุงเสร็จก็นอนค่ะ
ค่ะ
ตอนเช้าอย่าลืมใช้กันแดดค่ะนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็ได้ผลิตภัณฑ์กลุ่มที่ช่วยในการบำรุงผิวในช่วงหน้าร้อนนะคะ แล้วก็ดูแลปัญหาสิวและฝ้าไป เรียกได้ว่าจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบมาเลย
ใช่แล้ว
นะคะ ก็ในช่วงร้อนๆอย่างนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ
ค่ะ
ขอแนะนำไอเทมเด็ดที่จะมาช่วยกู้ผิวในหน้าร้อนก็คือ Stay Mask Sheet ตัวนี้ค่ะนะคะ
ค่ะก็ทุกคนก็สามารถพกไปได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะแล้วก็อยากมาร์กตอนไหนก็สามารถมาร์กได้เลยค่ะ
ใช่ มาได้ทุกวันเลย อนุญาตเลยหน้าร้อนนี้นะคะ
ค่ะ
เรียกได้ว่ายิ่งแตะยิ่งเป๊ะกันทั่วเมืองได้เลยนะคะ
ค่ะ
โอเค ก็สำหรับ วันนี้นะคะ Gift Diary ช่วง Beauty Recommend ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่กับข้อมูลดีๆจากพวกเราได้อีกในคราวต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ